ต่อไปค่ะ
อ่าคิวต่อไป
เป็นคุณพ่อสุรินทร์วันศิริพักษ์ค่ะ
เป็นคุณพ่อของ
ท่านนายกอ้อนายก
อ๋อเจ้าภาพเรานี่เอง
อ่าพิญญพักษ์ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
คนกันเองคนกันเองพอดีเราเฉียวมาข้างบ้านท่าน
ได้ใช่ค่ะ
นายกไปไปนัดคุณพ่อรอแล้ว
นายกไปดูแลคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกัน
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับคุณแม่ โอ้หล่อเลย รู้แล้วนายกหล่อได้ใคร <laughs> เหมือนคุณพ่อด้วย
ใช่ค่ะ
ดูดิว่าใครมาเยี่ยมบ้านเนี่ย เต็มบ้านเลยพ่ออ่ะ วันนี้ลืมทายปอดตัวเก่านะป้ามาทายคนทางตำบล
เออ บุคคลสำคัญ
<laughs> ดีใจแหละฮะดีใจแหละเออดีใจแหละ
เท่ากับเราถ่ายมา ยี่สิบแปดคนวันนี้เราเห็นน้ำตาคนแก่แล้วสามคนละ
เออ เออ
พ่อมองมานี่นะ
เจ้ายิ้มหล่อๆเออ
เอ อโอ้ยรอ
รออ่ะเออรอที่สุดเลย
รอ คุณพ่อ
พอน้องเพ่พอน้องเพ่พอน้องเพ่เออรอแต่รอ
ใครหัวเลยใครหัว
ใครหัวคือน้อง
ใครหัว
พอน้องเพ่พอน้องเพ่เออรอ
ยิ้มสวยๆ <laughs>
เอากระแทกมาถึงละ
นี่ รอไหมครับ
เออ
วันนี้พลังงาน
เออ
ดีใจ
เยอะมาก
ดีใจ
ค่ะ เป็นยังไงรอไหมพ่อ
น้ำตาคลอ
ฮะ เอ๊ะป่อไข่นี่อย่ามารอปัจจัยนี่ฮะ
<laughs>